คลื่นร้อนทั้งอากาศและการเมืองในประเทศนอกประเทศที่ขมึงเกลียวส่อเกิดความขัดแย้งแรงในเดือนเมษายนทำให้ระยะหลังเห็นอาการลุงฉุนหงุดหงิดขวางหูขวางตาโดยเฉพาะจากสองลุงแห่งสามปอตั้งแต่ลุงพี่ใหญ่ยันลุงน้องเล็กทั้งเรื่องการบ้านและการเมืองที่ถูกซักแซะกระซุ่นจากนักข่าวทั้งการบ้านการเมืองที่ทำเนียบและการเมืองที่พลังประชารัฐโดยเฉพาะเรื่องแสลงใจที่หยิบมาพูดทีไรตัวอ่อนทุกทีคือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปากท้องตั้งแต่ประยุทธ์หนึ่งมาจนถึงประยุทธ์สองทับสี่ซึ่งถูกประเมินสอบไม่ผ่านมาตลอดแม้จะมีการเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจสมคิดสี่กุมารไปแล้วที่วันก่อนเพิ่งมีการรายงานภาพรวมเศรษฐกิจว่าเก็บภาษีไม่ได้ตามเป้าขณะงบประมาณที่ยังมีอยู่ต้องนำมาจัดการหน้างานโควิดจนมีข่าวรัฐบาลกำลังมีการศึกษาการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต ทำให้ถูกฝ่ายค้านออกมาโจมตีรัฐบาลถังแตกหาเงินไปซ้ำเติมประชาชนที่กำลังบักโกรกที่แม้จะมีสารพัดโปรเจกต์แต่แค่ประทังในขณะแผนเปิดประเทศดึงกำลังซื้อนักท่องเที่ยวก็ยังก้ำกึ่งย้อนแย้งกับสภาพการการจัดการภายในที่ยังไม่นิ่งทั้งการยืดพรกฉุกเฉินไปอีกทั้งการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ยังกระจายไปได้ช้าคู่ขนานกับยังเกิดคลัสเตอร์ใหม่จนสุพัฒนพงศ์ต้องรีบออกมาปฏิเสธวันนี้ไม่มีการขึ้นภาษีแวตแน่กระทรวงการคลังแค่จะทำรายงานความเสี่ยงทางการคลังประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มารายงานให้ที่ประชุมครม.ได้รับทราบซึ่งถือเป็นเรื่องรายงานตามปกติโดยบอกถึงความเสี่ยงด้านต่างๆว่าเป็นอย่างไรไม่มีสาระสำคัญอะไรที่น่าห่วงแม้ว่าจะเป็นช่วงเกิดไวรัสโควิดระบาดและในอีกสองปีจากนี้จะไม่มีวิกฤตใดเกิดขึ้นแน่นอนยืนยันรัฐบาลไม่ได้ถังแตกและไม่มีสัญญาณใดๆว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจจะเป็นอย่างนั้นเรียกว่าต้องรีบอธิบายก่อนบานปลายเพราะรู้กันอยู่ว่าในทางการเมืองโหมดฝีมือการบริหารด้านเศรษฐกิจสามลุงยังต้องพึ่งบริการมืออาชีพมาช่วยส่วนด้านความมั่นคงอันเป็นงานถนัดนั้นมีสัญญาณความเคลื่อนไหวที่ต้องเตรียมรับมือทั้งจากปัจจัยเพื่อนบ้านเมียนมาที่องค์กรโลกฝั่งตะวันตกไม่แต่สหรัฐยังมี ยู เอ็น ที่กำลังกดดันบทบาทประเทศอาเซียนและไทยส่วนความเคลื่อนไหวภายในแม้มีสัญญาณผ่อนอัตราเร่งจากคดีเอกชัยพร้อมพวกห้าคนที่ได้ประกันหลังภาพการสลายการชุมนุมหมู่บ้านทะลุฟ้าข้างทำเนียบที่เป็นม็อบแบบเปิดสารพัดปัญหาของชีวิตความเดือดร้อนและปากท้องไม่จำกัดเฉพาะแค่สามข้อเรียกร้องอันมีสายสัมพันธ์และเครือข่ายอันโยงภาคประชาสังคมหลายกลุ่มเช่นขบวนการ People Go ขบวนการดาวดินสามัญชนกลุ่ม Street Art กลุ่มผู้หญิงปลดแอกจนกำลังเกิดการไหลรวมของม็อบผู้ใหญ่เข้ามารวมม็อบเด็กที่แม้ยามนี้แถวหนึ่งและแถวสองยังต้องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ทั้งอยู่ในเรือนจำและจอจอแต่ก็ยังมีพลังความพีคผ่านภาพม็อบ ยี่สิบสี่ มีนาที่ได้บทเรียนการเคลื่อนไหวแบบสันติไม่ปะทะเพื่อเปิดทางแนวร่วมกลุ่มปัญหาต่างๆเข้ามาแบบที่เริ่มเห็นตู่-เต้นอดีตแกนนำนปช เริ่มกลับเข้ามาในซีนโดยเฉพาะตู่จตุพรที่เปิดหัวนัดถกทุกกลุ่มข้างเพื่อไล่ลุงวันที่สี่เมษายนขณะที่เต้นหลังถอดกำไล อี เอ็ม ก็พร้อมสนับสนุนการเคลื่อนไหวของเด็กๆเพื่ออนาคตสิบปีข้างหน้าของลูกชายเช่นเดียวกับซีกฝั่งมหาวิทยาลัยก็เริ่มปรากฏที่ทางการเคลื่อนที่น่าจับตาเช่นกันของเนเน่เนติวิทย์นายกสโมสรนิสิตรัฐศาสตร์คู่แฝดต่างแดนกับโจชัววองแห่งโมเดลฮ่องกงซึ่งเคยมีบทบาทมาก่อนรุ่นของเพนกวินที่ออกมาขยับหลังเมื่อวานเขาได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาด้วยคะแนน หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบสี่ คะแนนหรือร้อยละเจ็ดสิบโดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นเพราะนิสิตคงเล็งเห็นแล้วว่าตลอดหลายปีมานี้สังคมของเราเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆและมหาวิทยาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งในการค้ำยันให้สังคมเผด็จการยังคงดำเนินต่อไปได้มหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของนิสิตบุคลากรชุมชนและสังคม และว่าเขาได้รับเสียงสะท้อนว่าความแตกต่างหลากหลายกำลังถูกคุกคามจากการจับกุมคุมขังคนคิดเห็นแตกต่างนั้นกำลังแบ่งแยกสังคมออกเป็นเสี่ยงๆโดยเฉพาะมาตราหนึ่งหนึ่งสองกำลังกัดกร่อนความไม่ไว้วางใจของคนรุ่นใหม่กับสังคมที่พวกเขาอยู่เพนกวินรุ้งป้าอัญชันและคนอื่นๆที่โดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองและคดีการเมืองอื่นควรได้รับการประกันตัวสังคมควรอยู่ร่วมกันได้บนพื้นฐานของเหตุผลความจริงและความเคารพที่ปราศจากความกลัวการครอบงำซึ่งเขาถือว่าเป็นเรื่องท้าทายที่ต้องทำต่อไป ทั้งหมดทั้งมวลต้องติดตามว่าถัดจากนี้บรรดาตัวละครที่เคยอยู่ในหน้าปัดการเมืองบนถนนฝั่งตรงข้ามศูนย์อำนาจสามปอที่กำลังทยอยกลับมาโลดแล่นในเดือนร้อนเมษายนนี้จะส่งผลกระทบกับศูนย์อำนาจโดยเฉพาะลุงทำเนียบที่กำลังตกเป็นเป้าศูนย์รวมการถล่มในจังหวะนี้เพียงใด